มาที่นี่ครับมาเบิ่งเรื่องนี้กันนะครับ หลายๆคน นะครับ จ่มครับว่าประเทศไทยนี่เอ๊ะน้ำมันมันคือแพงแท้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งนะครับเบื้องนี้ครับเฮามีข้อมูลว่าประเทศไทยนี่น้ำมันบ่ได้แพงที่สุดในอาเซียนครับคุณผู้ชมครับ และก็ประเทศไทยของเฮามีบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ที่เพิ่นเบิ่งแยงเรื่องความมั่นคงด้านพลังงานเป็นอย่างดี นะครับ ท่ามกลางสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนครับเป็นเหตุให้อุปทานพลังงานลดลงนะครับประกอบกับสถานการณ์โควิดในหลายประเทศดีขึ้นเหตุให้ความต้องการใช้พลังงานเพิ่มสูงขึ้นและก็ส่งผลต่อราคาเชื้อเพลิงตลอดจนค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลกครับหลายคนก็สงสัยว่าและก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเฮาไปเปรียบเทียบราคาน้ำมันของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนี่มันสิแตกต่างกันหรือว่าคือกันจังใดแน่ครับ ซึ่งต้องบอกว่าจุดที่เฮ็ดให้ราคาแตกต่างกันนี่มันขึ้นอยู่กับโครงสร้างน้ำมันครับคุณผู้ชมครับประเทศเพื่อนบ้านครับส่วนใหญ่ต้องนำเข้าน้ำมันเช่นเดียวกันกับประเทศไทยจึงเฮ็ดให้มีต้นทุนน้ำมันบ่ต่างกันมากนะครับเพราะว่าราคาที่ซื้อขายจะอ้างอิงจากราคาตลาดโลกแต่ว่าปัจจัยที่เฮ็ดให้ราคาน้ำมันที่ขายในแต่ละประเทศแตกต่างกันก็คือโครงสร้างน้ำมันของแต่ละประเทศครับ ซึ่งแต่ละประเทศก็มีมาตรการภาษีและก็ระบบการเก็บเงินเข้ากองทุนหรือว่าอุดหนุนราคาพลังงานที่แตกต่างกันอย่างบางประเทศครับที่น้ำมันถูกก็คือมาเลเซียนี่หรือว่าบรูไนครับก็จะเห็นว่าเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันเฮ็ดให้นอกจากจะบ่เก็บภาษีเพิ่มแล้วครับยังมีนโยบายให้การสนับสนุนราคาในประเทศ โดยรัฐบาลได้นำเงินที่ได้จากการขายน้ำมันมาอุดหนุนราคาน้ำมันส่งผลให้ราคาน้ำมันในประเทศเหล่านั้นถูกกว่าประเทศอื่นนะครับที่ต้องนำเข้าน้ำมันเอง โดยของประเทศไทยครับ ต้องนำเข้าน้ำมันดิบครับซึ่งราคาขึ้นลงตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรามีต้นทุนเนื้อน้ำมันจากราคาหน้าโรงกลั่นอ้างอิงราคาตามตลาดสิงคโปร์ครับนอกจากนี้ครับก็ต้องเสียภาษีต่างๆครับซึ่งหากเปรียบเทียบราคาน้ำมันเบนซินและก็ดีเซลของไทยกับต่างประเทศในอาเซียนจะเห็นว่า น้ำมันนะครับราคาน้ำมันขายปลีกในไทยจะบ่ได้เป็นราคาที่สูงที่สุดครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับตารางนี้ นะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าราคาน้ำมันนะครับเฉลี่ยในอาเซียนนี่ นะฮะว่าไผนะครับถือแพงที่สุดในอาเซียน นะครับเดี๋ยวขอตารางตรงนี้นะครับ ราคาเฉลี่ยในอาเซียนครับ ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งนี่ครับคุณผู้ชม เบิ่งครับฝั่งซ้ายนะครับสีแดงเบนซินครับสีเขียวคือดีเซลสูงที่สุดครับคือสิงคโปร์นะครับน้ำมันเบนซินเขาขายอยู่ลิตรละ83บาท25สตางค์
ค่ะ
ดีเซลขายลิตรละ77บาท นะครับเบนซินครับอยู่ลาวลิตรละ60บาทครับ ดีเซลนะครับฟิลิปปินส์ครับลิตรละ51บาทมาเบิ่งประเทศไทยครับ อยู่ล่างๆครับคุณผู้ชมตัวหนังสือสีแดงๆครับ ตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นบ่นะครับ ว่าประเทศไทยนี่น้ำมันบ่ได้แพงนะครับ แล้วก็บรูไนกับมาเลเซียอย่างที่บอก คือรัฐบาลเขาเอาเงินมาอุดหนุน
ค่ะ
นะครับ มาซอย มันก็เลยน้ำมันราคาถูกนะครับ ลิตรละ 10 กว่าบาทนะครับ ถ้าประเทศไทยนี่ย้อนไปประมาณ 20 กว่าปีเลยนะครับ สำหรับน้ำมันลิตรละ 10 บาท
ค่ะ
สมัยน้อยๆนะครับ คุณกุ้งทันบ่ครับ
ค่ะก็น่าจะอยู่ที่10ต้นๆยังจำได้อยู่นะคะ
ครับ สมัยตะกี้เคยเติมลิตรละ 11 บาท
ค่ะ
นะครับ แต่ว่านะครับพอซุมื้อนี้นะมันก็เป็นไปตามกลไกของตลาดนะครับ คือเฮาก็ต้องเบิ่งนะครับ ภาวะสงครามนะครับ รัสเซียยูเครน และก็เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งนะครับราคาน้ำมันของเฮานี่ไปอ้างอิงตามราคาตลาดของสิงคโปร์นะครับ การนำเข้าน้ำมันดิบเฮาอ้างอิงตลาดโลก แต่ว่าการขายปลีกเฮาอ้างอิงตลาดสิงคโปร์ครับคุณผู้ชมครับ นี่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็เบิ่งนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันว่าประเทศไทยเฮานี่น้ำมันบ่ได้แพงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะฮะแจ้งคุณผู้ชมเลยว่า น้ำมันของไทยเฮาบ่ได้แพงที่สุดครับ
ค่ะก็ถือว่าบ่ได้แพงที่สุดในอาเซียนนะคะแต่ว่าผู้ใดที่จะอยากจะประหยัดเนาะก็อาจจะใส่เรื่องของนะคะยานพาหนะที่มันนะคะความเร็วบ่เกิน90นะคะหรือไม่ก็นะคะหายานพาหนะที่มันเข้ากับตอบโจทย์ตาเฮาน่ะนะคะปั่นจักรยานมาเฮ็ดงานบ่นะคะหรือว่าไปกับหมู่นะคะก็ลองวางแผนการเดินทาง
นะ แม่นครับ ครับ ครับ นี่ ถ้าจำได้
ก็จะช่วยได้
สิมีอยู่ช่วงหนึ่งทางเดียวกันไปด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ ไปเฮ็ดงานนำกันนะครับ ไปโรงเรียนนำกันนะครับ ขึ้นรถคันเดียวกันอาจจะซอยกันแชร์ค่าน้ำมันก็ได้
ค่ะ